หลักฐานสำคัญของคดีนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับนั่นก็คือเส้นผมครับและที่สำคัญตำรวจเนี่ยไปตรวจพิสูจน์แล้วก็เห็นว่ารอยตัดของเส้นผมที่เจอในรถยนต์ของลุงพลมันไปตรงกับเส้นผมที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุครับ ลุงพลทรุดตัวลงแล้วก็ร้องไห้ทันทีที่พบร่างน้องชมพู่ครับลุงพลเนี่ยตอบคำถามนักข่าวนะครับเชื่อว่ามีคนทำน้องชมพู่แล้วก็พยายามจะบอกว่ามีชายต้องสงสัยคนหนึ่งครับหายไปจากหมู่บ้านอายุ สามสิบ ปีเสพยาด้วยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เร่งจับกุมคนคนนี้ ช่วงหนึ่งเนี่ยลุงพลบอกนักข่าวนะครับว่าต้องมีคนลักพาตัวน้องชมพู่มาคาดว่าคงหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว แล้วก็น่าจะไหวตัวทันจนหลบหนีไปครับ ข้อสังเกตที่เกิดขึ้นจากวันนั้นมีหลายช่วงครับที่นำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหาลุงพลนั่นก็คือข้อหาเจตนาฆ่านะครับซึ่งกล่าวหาว่าลุงพลเป็นคนนำน้องชมพู่ทิ้งไว้บนเขาภูเหล็กไฟครับที่สำคัญปล่อยไว้ไม่มีน้ำไม่มีอาหารเป็นเหตุให้น้องชมพู่เสียชีวิตนี่เป็นข้อกล่าวหานะครับหลังจากนั้นก็กล่าวหาว่าลุงพลและป้าแตนร่วมกันเคลื่อนย้ายศพถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงออกเพื่อเบี่ยงประเด็นทำให้คนเข้าใจว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศน้องชมพู่เกิดขึ้นครับ
สิ่งที่คุณเจษฎาเล่าไปเมื่อสักครู่นี้อยู่ในคำส่งฟ้องนะคะซึ่งในเวลาต่อมาศาลเห็นว่าคดีนี้ต้องมีผู้ต้องหาที่เป็นคนพาน้องชมพู่ไปในคำพิพากษานะคะต้องมีคนพาชมพู่ไปเพราะว่าจุดที่พบศพอยู่บนภูเหล็กไฟห่างจากจุดที่พบครั้งสุดท้ายประมาณกิโลเมตรครึ่งและก็เป็นทางลาดชันและไปพบเส้นผมของผู้เสียชีวิตหลายเส้นถูกตัดด้วยของมีคมจึงเชื่อว่าน้องชมพู่ที่อายุเพียงสามขวบขึ้นไปบนนั้นเองไม่ได้แล้วก็จะมีคนคนหนึ่งค่ะที่ใช้ของมีคมตัดเส้นผมน้องชมพู่จะใช้ของมีคมตัดผมตัวเองไม่ได้ดังนั้นศาลจึงเชื่อว่าต้องมีคนร้ายที่เป็นคนพาไปค่ะ
มาดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญก็คือเส้นผมที่พบในรถยนต์ของลุงพลนะครับตั้งแต่ตำรวจสงสัยว่าลุงพลเป็นผู้ก่อเหตุก็ไปค้นรถยนต์ของลุงพลครับเจอเส้นผมทั้งหมด สิบหก เส้นผลตรวจทางวิทยาศาสตร์พบเส้นผมหนึ่งเส้นตกอยู่ในรถมีองศาของรอยตัดหน้าตัดและพื้นผิวด้านข้างตรงกับผมของน้องชมพู่ที่เก็บได้บริเวณที่พบศพน้องชมพู่สองเส้น ผลตรวจชี้ว่าเส้นผมทั้งสามเส้นนั้นถูกตัดในครั้งเดียวกันด้วยวัตถุของแข็งมีคมชนิดเดียวกัน จึงเชื่อว่าลุงพลเป็นผู้ใช้ของแข็งมีคมตัดเส้นผมของน้องชมพู่แต่เส้นผมมีขนาดเล็กมากครับจึงไม่ทันสังเกตว่ามีเส้นผมของน้องชมพู่ตกอยู่ในรถยนต์ของตนเอง
นั่นเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะทีนี้ในคำพิพากษาก็มีสิ่งที่น่าสนใจในการสืบพยานโดยศาลเห็นว่าลุงพลมีข้อสงสัยหลายจุดด้วยกันศาลบอกว่าพบพิรุธจากลุงพลหลายจุดเช่นวันที่เกิดเหตุลุงพลอ้างว่าไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอกขณะเดินทางป้าแตนโทรมาแจ้งว่าน้องชมพู่หายไปแต่ว่าตามข้อเท็จจริงแล้วครอบครัวนี้มีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้ววันนั้นโทรศัพท์ก็อยู่กับป้าแตนค่ะดังนั้นป้าแตนจะโทรไปหาลุงพลลุงพลรับสายเป็นไปไม่ได้ส่วนพระที่ลุงพลไปรับส่งก็บอกว่าตอนนั้นน่ะลุงพลบอกไว้แล้วว่าเกือบไม่ได้ไปส่งพระเพราะว่าหลานหายไปซึ่งลุงพลจะรู้ได้อย่างไรคะในเมื่อไม่มีโทรศัพท์ติดตัวอยู่ในเวลานั้นค่ะ
ข้อพิรุธสุดท้ายก็คือเรื่องของพยานครับในช่วงเกิดเหตุมีพยานคนแรกเห็นว่าลุงพลอยู่ที่สวนยางพาราซึ่งเป็นทางเดินที่ไปยังจุดที่น้องชมพู่หายตัวไป ซึ่งช่วงที่มีการสอบสวนนั้นพบว่าลุงพลไปพูดคุยให้พยานบอกกับตำรวจว่าเห็นลุงพลในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาซึ่งไม่ใช่ช่วงเกิดเหตุจึงมีพิรุธว่าหากลุงพลไม่ได้ทำผิดจริงทำไมต้องไปพูดกับพยานแบบนั้น
ซึ่งแม้จะมีพยานอีกคนหนึ่งระบุว่าก็เคยเห็นลุงพลอยู่ที่สวนยางพาราแต่ก็มากลับคำให้การหลังเกิดเหตุนานกว่าสองปีซึ่งศาลเห็นว่าอาจจะทำเพื่อช่วยลุงพลคำให้การแรกที่ให้กับตำรวจจึงน่าเชื่อถือกว่าค่ะส่วนข้อกล่าวหาลุงพลแล้วก็ป้าแตนในข้อกล่าวหาช่วยกันย้ายศพนะคะฐานความผิดนี้ศาลเห็นว่าไม่มีพยานระบุว่าทั้งสองคนขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแม้จะพบเส้นผมสามเส้นบริเวณศพที่มี เอ็ม ที ดี เอ็น เอ ตรงกับป้าแตนแต่ว่าระบุตัวบุคคลไม่ได้บอกได้แค่ว่าเป็นเส้นผมของสายมารดาเดียวกันเส้นผมนี้จึงไม่จำเป็นต้องเป็นของป้าแตนแค่คนเดียวดังนั้นศาลจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยซึ่งคำวินิจฉัยในส่วนนี้ก็คงบอกได้ว่าทำไมป้าแตนจึงหลุดคดีค่ะ
อืม